สวัสดีท่านอาจารย์นะครับแล้วก็ขอบคุณอาจารย์อีทที่เชิญมานะครับแล้วก็มีผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับผมอราคินนะครับก็ผมก็แอบฟังอาจารย์หลายๆท่าน พูดถึงเรื่องของ การใช้เทคโนโลยีดิจิทัลปัญญาประดิษฐ์นะครับมาเกี่ยวข้องกับเรื่องของธุรกิจนั้นกันก็วันนี้ผมผม เอ เอส ก็จะมาแชร์อะไรในมุมมองของ เอ เอส หวังว่าคงเป็นประโยชน์ในมุมมองที่ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยธุรกิจเนี่ยมันเบลอเข้าหากันได้อย่างไรนะครับแล้วแล้วทำไมเราถึงต้องมีการ adopt เอ ไอ ส่วนเรื่องของดิจิทัลเนี่ยผมไม่อยากจะพูดถึงเนาะเพราะว่าจริงๆทุกวันนี้ก็เป็นโลกของดิจิทัลหมดนะใครๆก็ เข้าถึงเทคโนโลยีดิจิทัลนะครับพัฒนาระบบงานด้วยดิจิทัลนะครับแล้วก็บางทีก็เป็น ลูกค้านะครับเป็นผู้ใช้งานด้วยซ้ำไปนะครับเพราะฉะนั้นดิจิทัลเป็นเรื่อง basic แล้วนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ย ก่อนอื่นเลยนะครับผมก็อยากจะมาพูดถึงเรื่องว่า ผมก็ทำงานที่ เอ เอส มาเป็นปีที่ ยี่สิบเจ็ด นะฮะ รู้สึกว่าผมยังจำได้นะว่าวันที่ตัดสินใจไปทำงาน เอ เอส เพราะว่าภาพนี้เลยฮะ ภาพที่ผมคลานขึ้นไปบนรถของคุณพ่อที่คุณพ่อของเพื่อนนะครับตอนนั้นเนี่ยโทรศัพท์เนี่ยบ้านก็ไม่ค่อยมีเนาะใครมีโทรศัพท์ในรถนี่ถือว่าสุดยอดนะฮะเครื่องสามแสนจำได้ไหมครับผมว่าท่านอาจารย์พี่ๆในห้องนี้คงเคยมีประสบการณ์นั้นตอนนั้นเนี่ยโทรศัพท์เครื่องนี้เป็นขององค์การโทรศัพท์ใช่ไหมฮะในเครือข่าย สี่เจ็ดศูนย์ นะครับก็ก็ขึ้นไปได้ใช้นะครับจำได้ว่าแพงมากนะคุณพ่อเขาก็เตือนมาว่าอย่าโทรนานนะนาทีละยี่สิบเอ็ดบาทอะไรอย่างนี้นะครับก็รู้สึกแพงรู้สึกว่าเฮ้ยบริษัทถ้าเกิด เอ เอส เปิดมาตอนนั้นก็โปรโมทเรื่อง cellular เก้าร้อยใช่ไหมก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าสนใจเป็นบริษัทที่เท่มากๆเลยนะครับ แต่ เอ่อเอ่อท่านผู้ฟังนะครับแล้วอาจารย์ทราบไหมครับว่าตอนนี้เนี่ยในตลาดของ ของโทรคมนาคมในบ้านเราเนี่ยถ้าพูดถึงรายได้ต่อหัวแล้วเนี่ยค่อนข้างที่จะต่ำนะฮะ ในกราฟนี้แนวตั้งคือรายได้ต่อเดือนนะครับส่วนส่วนแนวนอนเนี่ยคือชื่อของประเทศนะฮะผมก็ไฮไลท์สีเขียวๆไว้เนาะว่าเป็นประเทศไทยนะครับก็ผมแล้วเพื่อนๆนะค่ายสีแดงกับสีฟ้าเนี่ยอ๋อแล้วก็มี บริษัทโทรคมแห่งชาติด้วยนะรวมกันแล้วเนี่ยก็ อาร์ ปู ก็อยู่ประมาณนี้แหละนะครับประมาณไม่ถึงไม่ถึงเท่าไหร่เนี่ยไม่ถึงสามร้อยบาทดีนะครับไม่ถึงสามร้อยบาทนะครับเพราะฉะนั้นหน้าที่ของธุรกิจนะครับยังไงเราก็ต้องพยายามตะเกียกตะกายไปทางด้านขวาถูกไหมฮะ จะเกิดอะไรขึ้นครับถ้าบริษัทโทรคมของบ้านเราเนี่ยนะครับอยู่ไปทางด้านขวาน่ะ ยู เอส นะก็เท่าไหร่เนี่ยเกือบห้าสิบเกือบห้าสิบเหรียญนะครับก็เท่าไหร่ หนึ่งพันห้าร้อย อย่างเงี้ยครับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คืออะไรครับภาษีก็มากขึ้นใช่ไหมจ่ายภาษีให้กับรัฐบาลให้รัฐบาลไปทำให้อาจารย์มาวิจัยเพิ่มต่อได้นะก็คือเป็น win-win situation นั่นเองนะ ถามว่า เอ ไอ เอส เนี่ยอยู่ตรงนี้มานานแค่ไหนแล้วนะครับ จริงๆมันก็ไม่เชิงนะเราก็ขยับจากจากตรงที่ตำแหน่งที่ว่าเนี่ยจากซ้ายทีขวาทีซ้ายทีขวาทีเป็นเพราะอะไรฮะเป็นเพราะว่าทุกๆครั้งที่เกิดภาวะที่เรียกว่าเกิดตลาดที่ว่ามัน saturate นะครับเอ่อไอ้ไอ้ value ที่เราเคยทำให้กับทาง ecosystem เนี่ยเริ่มเริ่ม drop ลงเนี่ยเราก็ต้องมีการสร้าง innovation ใหม่ถูกไหมฮะสร้างนวัตกรรมใหม่นะครับผมก็คิดว่าภาคภาครัฐบาลที่มีการเปิดให้มีการให้นักนักวิจัยนะครับ ทั้งอาจารย์เองหรือเอกชนเองเนี่ยมาช่วยร่วมพัฒนาโครงการต่างๆเนี่ยให้มันให้มันอยู่รอดในมุมมองของประเทศเนี่ยก็เป็นเรื่องเดียวกันนะ เอ ไอ เอส เราเนี่ยผ่านยุควิกฤตที่ voice call เริ่ม drop ตอนนั้นเริ่มแจกให้โทรฟรีเนาะโทรฟรีทั้งปีเอาไปเลยอะไรจำคุ้นๆไหมฮะหลังจากนั้นเราก็มีการพัฒนาการส่ง short message ใช่ไหมทุกวันนี้ไม่มีใครใช้แล้วนะแต่แต่ก่อนเนี่ยอาจารย์แล้วก็ท่านผู้ฟังเคยจำได้ไหมครับว่า เอส เอ็ม เอส เราเนี่ยฮิตมาก ตอนเที่ยงคืนของปีใหม่เนี่ยโอ้โหส่งกันหมดเลยนะ เสียงกราวไปทั้งลานเบียร์เลยจำได้ไหมฮะหลังจากพอ เอส เอ็ม เอส เริ่มตกลงก็มีเรื่องของอะไรครับ ก็ยุคของอินเทอร์เน็ตนะครับยุคถึงอินเทอร์เน็ต ช่วงนั้นก็คืออะไรนะเอ่อ .com เริ่มมาแล้วก็สลายไปนะครับ แล้วก็มีการเติบโตกลับเข้ามาใหม่อย่างรวดเร็วนะฮะโดยที่มีเรื่องของพวกคนที่เป็นเป็นเขาเรียกนะเป็น accelerator ใหญ่ๆก็พวก Apple นะพวก Google เนี่ยเข้ามาก็ทำให้การใช้อินเทอร์เน็ตนั่นเยอะมากนะแต่ขณะเดียวกันนะฮะการมีอินเทอร์เน็ตเนี่ยทำให้คู่แข่งของ เอ ไอ เอส เริ่มเบลอนะฮะเดี๋ยวนี้ที่ เอ ไอ เอส เองนะผมก็คิดว่าเพื่อนผมก็คงเหมือนเหมือนกันก็คือว่าเราไม่ได้ define พวกเรากันเองเป็นคู่แข่งแล้วนะครับขอบของการแข่งขันมันเริ่มเปลี่ยนไปแล้วตอนนี้เราเริ่ม define คนที่มาจากเมืองนอกครับว่าเป็นคู่แข่งยกตัวอย่างเช่นเนาะเอ่ออย่าง ไลน์ เนี่ยอย่าง ไลน์ นี่มองเป็นคู่แข่ง เอ ไอ เอส ไหมมองใช่ไหมอย่างไรดีล่ะ Facebook มองไหมมองใช่ไหมสมัยก่อนเนี่ยลูกค้าเนาะมีปัญหาอะไรอยากได้บริการอะไรก็มาหา เอ ไอ เอส เนาะเดี๋ยวนี้ก็ไม่ใช่แหละก็คือไปค้นบน Google อ่ะ Google ได้เป็นคู่แข่ง เอ ไอ เอส อีกนะครับดังนั้นเนี่ยมันก็เลยเกิด wave ที่สี่ขึ้นมานะครับก็คือเราพยายามที่จะทำยังไงให้ อาร์ พี ยู หรือไอ้ไอ้กราฟเมื่อกี้ที่บอกว่าเป็น revenue เอ่อ average revenue per user เนี่ยให้มันพยายามไปทางขวาให้มากเนี่ยเราก็เลยเข้าสู่ยุคที่เรียกว่าเราจะทำอย่างไรให้ เอ ไอ เอส เป็น Digital Life Service Provider ฟังแล้วหรูมากเลยมันแปลว่าอะไรนะครับก็คือหน้าตาประมาณนี้ครับก็คือว่าจากที่เราเป็นเคยเป็นโทรคมด้านด้านซ้ายมือนะครับเราจะมี digital platform นะซึ่งตอนนี้ก็มีอยู่แล้วนะครับมีในส่วนของพวก wireless infrastructure เอ ไอ เอส สามจี สี่จี ห้าจี อะไรประมาณนี้นะครับเรามี fixed broadband เข้ามานะครับแล้วก็มีในส่วนของ digital service infrastructure ในการ transform องค์กรให้สู่ digital life พูดเป็นภาษาบ้านๆก็คือว่าจะทำอย่างไรให้ชีวิตของของผู้คนรวมถึงบริษัทต่างๆเนี่ยใช้บริการของ เอ ไอ เอส แบบแบบ around the clock แบบตลอดเวลานั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงทั้งหลายทั้งหลายอย่างนะ เอ ไอ เอส ขายแต่ซิมพลาสติกมา สามสิบ ปี ตอนนี้ไม่ใช่แล้วนะฮะเราต้องมีเรื่องของ innovation culture ในการเปลี่ยนแปลงองค์กรนะครับมีเขาเรียกว่านะฮะเอ่อ มี growth mindset นะครับของทุกๆคนเลยในการเปลี่ยนองค์กรนะเพราะการเปลี่ยนองค์กรมันไม่ใช่ว่าเราไปซื้อเทคโนโลยีมาถมเข้าไปในองค์กรแล้วมันจบนะจริงๆแล้วมันมันทุกอย่างมันต้องเคลื่อนด้วยคนนะครับ ห้าจี ผมก็เร็วๆเลยแล้วกันนะทุกคนในห้องนี้ผมคิดว่ารู้แหละนะมันจะมีอะไรมามากกว่าถูกกว่าดีกว่าเร็วกว่าถูกไหมฮะก็แน่นอน ห้าจี ก็เร็วขึ้นนะครับแรงขึ้นความหน่วงต่ำอะไรก็แล้วแต่นะครับซึ่งคุณสมบัติ ห้าจี ที่มันพิเศษเนี่ยมันทำให้ทุกคนก็ใฝ่ฝันนะครับว่าเอ๊ะเราจะเอา ห้าจี มาทำอะไรกันดีเนาะตั้งแต่เอา ห้าจี มาช่วยองค์อุตสาหกรรม robotics ได้ไหมเพราะว่ามันต้องการความหน่วงต่ำไม่ใช่ว่ากด control ไปแล้วจะหนีบแก้วก็หนีบไม่ทันไอ้สายพานการผลิตเลื่อนแก้วไปจะปิดจะปิดอะไรนะครับรั้วแกะแกะเดินผ่านไปแล้วสี่ตัวถึงปิดได้อะไรอย่างเงี้ยยกตัวอย่างนะครับ เอ อาร์ นะครับ เอ อาร์ สำหรับ in-store shopping นะอันนี้ก็อันนี้อันนี้เป็นภาพ mock up นะมันจะทำอย่างไรให้เออเขาเรียกว่าอะไรนะครับมีความมี immersive experience นะครับก็คือว่าคนไปช้อปปิ้งเนี่ยสามารถที่จะใช้เครือข่าย ห้าจี ที่มีความเร็วสูงเนี่ยสามารถ offer สินค้าและบริการให้ตรงใจตรงกับ personalize ของเขานะครับแล้วก็ behavior ของเขาด้วยว่าเฮ้ยเมื่อวานนี้กินหวานมากไปแล้ววันนี้อย่าไปกินมะม่วงเลยอะไรเป็นแบบนี้นะแล้วก็มีอุตสาหกรรมอื่นๆมากมายที่เขาคิดว่า ห้าจี เนี่ยน่าจะมาตอบโจทย์นะครับ เอ่อ ห้าจี เนี่ยเอ่อมันมีคุณคุณลักษณะสามเรื่องนั่นเองจริงๆแล้วนะนั่นก็คือว่าหนึ่งสามารถส่งข้อมูลได้ทีละมากๆนะครับสองก็คือว่าในพื้นที่หนึ่งตารางกิโลเมตรสามารถ connect เอ่อในส่วนของเอ่ออุปกรณ์ต่างๆได้หนาแน่นมากขึ้นนะครับเอ่อแบบเสาสัญญาณ สี่จี เห็นเสาเดียวจริงๆแล้ว connect ได้ไม่อีกไม่ไม่ไม่กี่จุดนะแต่ถ้าเกิดเป็นของ ห้าจี เนี่ยจะเพิ่มขึ้นมาหลายเท่านะครับ เอ่อถ้าเกิดว่าเอ่อเอ่อเอ่อนึกไม่ออกครับนึกนึกแค่ว่าหนึ่งตารางกิโลเมตรเราสามารถมีอุปกรณ์ทั้งหมดได้หนึ่งล้านเครื่องอะไรประมาณนี้นะครับเพราะงั้นของก็จะเยอะแยะมากมากมายเพราะว่าเราทำรองรับไม่ใช่แค่คนการ communication ระหว่างคนกับคนแต่เรากำลังพูดถึงเรื่องของ machine กับ machine ด้วยนะครับ อันสุดท้ายก็คือ very fast response ก็คือหมายความว่าความหน่วงต่ำนะครับก็อย่างที่บอกว่าเออจะเล่นเกมเป่ายิงฉุบนะถ้าเป็นเครือข่าย สี่จี เนี่ยเราอาจจะเอาชนะหุ่นยนต์นะเพราะกว่าหุ่นยนต์จะยิงฉุบออกมาเราเห็นแล้วมันจะออกอะไรนะแต่ถ้าเป็น ห้าจี เนี่ยมันตัดสินใจคนตัดสินใจหุ่นยนต์ตัดสินใจว่าจะออกแบบค้อนกรรไกรกระดาษเนี่ยมันสามารถออกแบบได้เลยออกออกได้ทันทีนะครับโดยที่ไม่มีไม่มี delay นั่นเองนะครับด้วยความเป็นจริงข้อนี้ความผสมผสานของสามเรื่องนี้นะครับเราสามารถ adopt นะครับ ห้าจี ออกไปในหลายอุตสาหกรรมเลยนะครับเช่น อุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับ throughput สูงๆก็คือรับส่งข้อมูลได้มากๆก็เป็นอุตสาหกรรมที่ทั่วๆไปครับเรื่องของ entertainment นะครับเรื่องของ collaboration workspace นะครับเรื่องของการทำงานที่ต้องทำงานร่วมกันนะครับโดยใช้ media ที่มีความ rich มากๆเช่นพวกของ mixed reality เป็นต้นนะครับ ในส่วนของที่ต้องการ connectivity เยอะๆที่อยู่ในในในพื้นที่เดียวกันเนี่ยก็แน่นอน Smart City นี่เยอะนะเนี่ยถ้าเกิดใครไปเยี่ยม ที่มอครับของอาจารย์อีก็จะเห็นว่าพื้นที่เล็กๆนะครับก็ต้องการ connectivity เยอะแยะไปหมดเลยนะครับเรามีการใช้ ห้าจี ในในส่วนส่วนของที่เป็น port นะครับที่แหลมฉบังนะก็มีการติดตั้งเครือข่าย ห้าจี แล้วก็ sensor device แล้วก็ actuator ต่างๆในการควบคุมเครนนะที่ไม่มีไม่มีไม่มีคนที่อยู่หน้าเครนคนที่อยู่ ควบคุมเครนเนี่ยไปอยู่ที่ออฟฟิศนะสบายๆนั่งห้องแอร์ไม่ต้องมาปีนบนเครนอะไรอย่างนี้เป็นต้นปัญหาพวกนี้ต้องการ ห้าจี ที่ต้องสามารถรองรับ density ของ อุปกรณ์ต่างๆที่อยู่ในพื้นที่เหล่านั้นเหล่านั้นได้นะครับ อย่างกรณีความหน่วงต่ำก็ชัดเจนแล้วการผ่าตัดเนาะใช่ไหมฮะลองคิดถึงคุณหมอกำลังผ่าตัดจากทางไกลใช่ไหมกำลังจะจิ้มจิ้มเข้าไปปรากฏว่ามันหน่วงต่ำเนาะตัดเข้าไปในเส้นเลือดใหญ่ไปไงครับเสียชีวิตถูกไหมฮะเรื่องของการควบคุมเรื่องของอุปกรณ์เคลื่อนที่ต่างๆเช่นรถยนต์อย่างนี้เป็นต้นนะอันนี้เป็นเรื่องที่ผมคิดว่าพวกเราเข้าใจได้นะครับ ถ้ามาถ้ามาดูนะฮะในส่วนของสิ่งที่เขาทำ research กันมานะผมให้ reference ไปแล้วนะครับข้างล่างนั้นครับ Southeast Asia นะครับก็คือ เขามีการคาดการณ์ว่า value potential ในการที่จะเรา adopt ในส่วนของที่เป็นที่เป็นเทคโนโลยีก็คือว่า ห้าจี เวลาพูด ห้าจี ของ เอ ไอ เอส เนี่ยเราไม่พูดถึง ห้าจี เดียวเราพูดถึง ห้าจี ไอ โอ ที นะครับแล้วก็พูดถึงเรื่องของ cloud นะครับเข้าไป adopt เข้าไปในส่วนของอุตสาหกรรมจะเห็นว่ามันมี potential หลายส่วนเลยนะครับประเทศไทยนะครับก็ agriculture ใช่ไหมก็คือสามารถ contribute นะครับมี potential ในการสร้าง value ในในส่วนของ agriculture อยู่ที่ เจ็ดพัน ล้านเหรียญนะครับ Service sector รวมถึง financial service ที่อยู่ในนั้นเนี่ยก็ สิบเอ็ด ล้านเหรียญนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อ เอ ไอ เอส ก็ก็ผมว่ามาถูกทางนะก็คือตัวเขาเองเป็นเหมือนเส้นเลือดอะนะฮะในการที่จะนำพาเรื่องของพวกความสามารถในการทำธุรกิจเกี่ยวข้องกับดิจิทัลนะครับที่มันจะ embed นะครับความเป็นอะไรนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพวกเอ่อเอ่อ ไอ โอ ที นะครับพวก robotics เอ ไอ นะครับ augmented reality นะครับแล้วก็พวก ทรี ดี printing เนี่ยลงไปในอุตสาหกรรมต่างๆได้โดยใช้เครือข่าย ห้าจี เป็น backbone นั่นเองนะครับ คราวนี้กลับมาที่ เอ ไอ เอส บ้างนะครับพอวันที่เรามี ห้าจี มานะมีอย่างหนึ่งนะที่เรารู้สึกเหมือนกันแล้วก็คือว่าเอ๊ะเราจะเอา ห้าจี มาทำอะไรนะครับทุกวันนี้ไม่ต้องมี ห้าจี หรอกครับวันที่เอ่อใช่ไหมฮะผมก็เคยขึ้นรถไฟฟ้าตอนก่อนโควิดอ่ะก็เห็นทุกคนก็เป็นสังคมก้มหน้าเนาะแต่ละคนก็อะไรครับเล่นเกมบ้างนะครับเอ่อดูหนังฟังเพลงแต่ละคนก็ดูกันหมดเลยนะเป็นสังคมก้มหน้าอย่างแท้จริงนะ เอ่อเกิดการ disruption ประเภทที่ว่าสื่อดิจิทัลนี่แทบแย่เลยถูกไหมฮะพอ ห้าจี มาแล้วมาคิดนะมันจะมีอะไรที่มันต้องการมากกว่านี้นะเราก็พบว่าจริงๆแล้วเนี่ยโลกของ ห้าจี อ่ะมันเน้นเรื่องของความเป็น ไอ โอ ที เป็นหลักนะครับความเป็น ไอ โอ ที เนี่ยหมายความว่าเวลาเราใช้อุปกรณ์ ไอ โอ ที เราไม่รู้เลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยในนั้นมีความเป็น เอ ไอ เอส อยู่ ในนั้นมีความ เอ ไอ เอส อยู่ยกตัวอย่างเช่นนะครับพี่ๆเวลาไปที่หมู่บ้านหมู่บ้านแห่งหนึ่งนะครับอาจจะมีเอ่อ smart เอ่อ street light นะครับหรือว่ามีเรื่องของการการ track เอ่อ visitor เพื่อสร้างความปลอดภัยในหมู่บ้านอะไรเงี้ยเราไม่เคยทราบใช่ไหมครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย backbone ตรงนั้นเนี่ยมัน run ด้วย ห้าจี อาจจะเป็นของ เอ ไอ เอส หรืออาจจะเป็นของเพื่อนนะครับ เราก็เลยมีการ define ครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย area ของ focus ของ เอ ไอ เอส เนี่ยในการที่จะเอา ห้าจี มาใช้เนี่ยเราโฟกัสอยู่ไม่กี่ area นะครับแต่ก็เป็น area แต่อาจไม่ค่อนข้างใหญ่นะครับก็คือในส่วนของ solution ที่เราเน้นเรื่องของอุตสาหกรรมเนี่ยเราเน้นที่ smart living smart retail นะครับ smart transportation และ logistics นะครับแล้วก็ smart factory นะครับ เรามีการ define เอ่อ area อันที่ สอง ขึ้นมาเลยว่า adjacent เอ่อ business นะครับ ก็คือเรามีการ define สี่ area ก็คือ fintech นะครับ loyalty tech ก็คือพูดถึงเรื่องของการใช้ lifestyle นะครับเอ่อ point and privilege นั่นเองนะครับ InsurTech เราเราแยกออกมาจาก FinTech เนาะเพราะว่า InsurTech เนี่ยเรามองในส่วนของการ embed พวก ไอ โอ ที เข้าไปในส่วนของ InsurTech อย่างที่เร็วๆนี้ใช่ไหมก็เป็น Insurance แบบ pay per use ใช่ไหม สตาร์ทรถปุ๊บมันถึงจะทำงานพอพอดับเครื่องก็คือไม่ทำงานแล้วแทนที่จะต้องซื้อเอ่อ policy หรือว่ากรมธรรม์แบบว่าทั้งปีนะเรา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 จ่ายเฉพาะที่ใช้ก็พอเรารู้สึกว่าอันนี้มัน attach ออกค่อนข้าง attach กับ telco มากๆ เราเลยดึงอันนี้ออกมาจาก fintech นะครับ ในส่วนของ health tech ก็เป็นอันสุดท้ายนะครับที่เราโฟกัสนะครับถามว่า เอ ไอ เอส เอา สี่ เรื่อง แปด เรื่องนี้มาได้ยังไงนะจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราก็ทำการวิจัยมานะครับ แล้วก็เราก็จัดจ้างในส่วนของพวกเอ่อ consultant firm ต่างๆนะครับที่ที่เข้ามาทำวิจัยแล้วก็ให้ข้อมูลมาว่าจริงๆแล้ว telco ควรต้องโฟกัสอะไรบ้างนะครับ ก็วันนี้ผมเข้าใจว่าเป็นโลกของ fintech ใช่ไหมฮะก็เป็นเอ่อเป็นสิ่งที่ผมอยากจะมาบอกว่าในโลกของ fintech เนี่ย เอ ไอ เอส ก็สนใจนะครับ แล้วก็เราก็พยายามจะมองเอ่อในส่วนของ fintech เนี่ยในหลากหลายรูปแบบนะ แต่ว่าคำพวกนี้จะค่อนข้างเป็น generic นะครับ ก็คือ payment investment lending crowdfunding budgeting app budgeting app ก็คือว่าเป็นแอปพลิเคชันที่ช่วยในการบริหารจัดการการใช้การใช้เงินของผู้ใช้งานนะเอาเอาประมาณนี้แล้วกันนะครับ แต่สิ่งที่เราอยากจะพูดนะครับถ้าเกิดว่าเป็นไปได้เนี่ยถ้านักวิจัยเนี่ยอยากจะขอบเขตการวิจัยของของของประเทศไทยในโลกของฟินเทคเนี่ย ผมคิดว่าสิ่งที่มันน่าสนใจมันมีหลายเรื่องเลยที่ผมคิดนะอาจจะขบคิดขึ้นมาแล้วเนี่ยอาจจะเกี่ยวข้องกับ regulator ด้วย ผมยกตัวอย่างกัน เออลองคิดดูนะฮะอย่าง ปัญหาอย่างเปียแชร์อย่างเงี้ย เรามองเปียแชร์เป็นอะไรอะเปียแชร์ก็คล้ายๆ crowdfunding เนาะ คือถ้าเกิดว่าเรามีการเรามีการออกแบบประสบการณ์นะครับของหรือการวิจัยพัฒนาสินค้าที่เกี่ยวข้องกับฟินเทคเนี่ยให้มันค่อนข้างถูกจริตกับคนไทยอ่ะแน่นอนเราอาจจะต้อง work กับทาง regulator ใช่ไหมมากหน่อยนะว่าเฮ้ยมันโอเคไหมมันถูกกฎหมายไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยผมคิดว่าเป็นไอเดียที่น่าสนใจนะถ้าเกิดว่ามีใครมีไอเดียที่มันอะไรนะเอ่อเอ่อ เอ่อ local to global ได้เนี่ยนะครับผมคิดว่าน่าจะดีจำนำอย่างเงี้ยยุคของโควิดเงี้ยผมคิดว่าพวกเราเรามองเข้าไปในบ้านเราเนี่ย บ้านเราเนี่ยมีมี asset มีเครื่องใช้เครื่องใช้อะไรทั้งหลายอย่างเนี่ยที่จริงๆแล้วเนี่ยเราเราเราสามารถที่จะแบ่งปันให้คนอื่นได้นะครับ ทำไมเราไม่เอาตรงนี้มา monetize มันล่ะนะครับเราจะจับคู่มันได้อย่างไร คนที่เขากำลังลำบากอยู่เขาต้องการ asset ที่เรามีเนี่ยนะครับทำไมเราไม่เราไม่ปล่อยให้เขาใช้แบบถูกๆ เป็นการเช่าไปหรือว่าเป็นแบบรับลงรับจำนำอะไรเงี้ยผมคิดว่า area ที่ที่เราอยากจะมองอะครับในส่วนของการวิจัยและพัฒนาสินค้าในโลกของ fintech เนี่ย เราไม่ได้พูดถึงเรื่องแบบ ที่ สตาร์ทอัพตอนนี้เขาทำไปหมดแล้วนะครับ เรากำลังพูดถึงจะทำอย่างไรให้มัน local นะครับ แล้วก็รู้สึกว่ามันสามารถ embed ความเป็นเอ่อเอ่อดิจิทัลนะครับ ความเป็น เอ ไอ ไอ โอ ที ห้าจี ลงไปในนั้นได้นั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือ area ที่โฟกัสที่ เอ ไอ เอส กำลังมองอยู่ว่า ถ้าเกิดว่ามีใครทำเรื่องพวกนี้นะก็สามารถนัดมาคุยกันได้นะครับ คราวนี้ กลับมาเข้าเรื่อง เอ ไอ นิดนึงนะผมว่ามีมีผมผมไม่อยากพูดว่าอะไรนะเอ่อเอ่อพูดเรื่อง เอ ไอ มากนักนะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมว่าอาจารย์หลายท่านเมื่อกี้ก่อนหน้าผมเนี่ยเก่งกว่าผมทั้งนั้นแหละนะก็พูดมาหมดแล้วผมว่าทุกทุกท่านแล้วอาจารย์ในห้องนี้ผมคิดว่าก็น่าจะเป็นแบบว่า เอ ไอ กันมาเลยนะผมคิดว่าก็ก็คงไม่อธิบายนะครับว่ามันคืออะไรนะแต่ผมอยากจะมาให้ให้อาจารย์นะครับแล้วก็ผู้ฟังเห็นว่าทำไมทำไมต้องมา digitize digitization แล้วมาเกี่ยวอะไรกับ เอ ไอ ทำไมต้องมารวมกันด้วยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับผมขอ clarify อีกนิดนึงเมื่อกี้ผมพูดไปแล้วเนาะเวลาผมพูดกลับไปกลับมาเรื่อง ห้าจี บางทีผมแบบพูดสั้นๆนะครับว่า ห้าจี ในโลกของ เอ ไอ เอส เนี่ยเรากำลังหมายถึงว่า Internet of Things นะครับ ตัว ห้าจี ที่เป็น Core Infrastructure เองนะครับ แล้วก็ในส่วนของ Cloud Computing และก็ เอ ไอ นะครับ Cloud Computing ของ ห้าจี ค่อนข้างพิเศษก็คือว่าเรามี เรามีเครือข่ายที่เป็น Data Center ของเราทั่วประเทศนะครับ แล้วในโลกของ ห้าจี เนี่ยเรามีการทำ Edge Computing ด้วยขอโทษนะครับ <coughs> ไม่ได้ไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นโควิดนะครับ วันนี้พูดเยอะ <coughs> เวลาพูด ห้าจี จะพูดถึงสามเรื่องนี้นะครับ <coughs> เวลาเราพูดถึงเรื่องของ ว่าทำไมเราต้อง adopt เอ ไอ กับ Digital เนี่ยเพราะว่า ถ้าเรามาดูในส่วนของ quadrant ที่เห็นเนี่ยนะ ในแกนตั้งนะก็คือเป็นการ adopt ใช้เทคโนโลยีใหม่นะครับ <coughs> ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพวก บล็อกเชนนะครับในเรื่องของ บล็อกเชนเรื่องของเอ่อเอ่อเรื่องของ ไอ โอ ที นะครับเรื่องของเอ่ออะไรก็แล้วแต่นะครับที่มันเป็นเทรนด์ของเทคโนโลยีนะครับเรากำลังพูดถึงในแกนตั้งก็คือเป็นแกนที่เรียกว่า Digital Service Enabler นะครับคือการปรับใช้ <coughs> ปรับใช้ เทคโนโลยีนะครับที่เกี่ยวข้องกับดิจิทัลในการที่ช่วยกับปรับปรุง อะไรหลายสิ่งหลายอย่างในองค์กรนะครับแต่แกนนอนนะฮะแกนนอนเนี่ยเรากำลังพูดถึง อ๋อขอโทษทีครับผมพูดสลับกันเนาะอ๋อใช่ครับแกนแกนนอนนะครับแกนนอนเรากำลังพูดถึงเรื่องของจะทำอย่างไรนะครับที่จะ embed เทคโนโลยีต่างๆเหล่านั้นนะเข้าไปใน business process นะครับหรือเรียกว่า position นั่นเองนะ business process ก็คือเช่นลูกค้าจะรู้จักสินค้าเราได้ยังไงเวลาลูกค้าสั่งซื้อสินค้าเราแล้วเนี่ยเราจะทำ fulfillment ได้อย่างไรนะครับเเวลาเวลาลูกค้ามีปัญหาหลังหลังหลังการขายเนี่ยเราจะดูแลลูกค้าอะไรยังไงก็คือเป็นเรื่องของพวกนี้ก็คือพูดถึงง่ายๆก็คือว่าเป็นเรื่องของการทำ digital facade ในการที่จะดูแลลูกค้านะครับให้ครบถ้วนนะครับถ้าเราประกอบสองแกนนี้นะครับให้ได้สำเร็จนะครับให้ได้สำเร็จเนี่ยมันจะสู่เอ่อมันก็สู่ใน quadrant ขวาบนนะครับเราเรียกมันว่า cognitive telco นะครับก็คือเป็นการ ผสมผสานของการออกแบบประสบการณ์นะครับของลูกค้าแล้วก็ผู้ใช้ต่างๆนะครับให้มัน match เข้ากับดิจิทัลเทคโนโลยีซึ่งดิจิทัลเทคโนโลยีนั้นตัวใหญ่ที่สุดของมันก็คือ เอ ไอ นั่นเองนะครับ คราวนี้ถ้าเกิดเราเอา เอ ไอ มาผสมนะครับกับในส่วนของเอ่อเอ่อ digital experience ของลูกค้าได้ดีแล้วเนี่ยนะครับเอ่อหน้าตามันจะเป็นยังไงเนาะนะครับผมเห็นวิดีโอคลิปตัวนี้มานะครับอันสั้นๆนะครับอยากให้เราเห็นว่าความเป็น cognitive เอ่อ telco หรือว่า cognitive enterprise ก็คือว่าเป็นบริษัทที่สามารถยืดหยุ่นไปตามเอ่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้แล้วเนี่ยหน้าตามันน่าจะประมาณนี้ครับ อ่านะครับก็คือสภาพของบริษัทนะครับที่เอ่อเป็นความมีความเป็น cognitive เต็มรูปนะครับคงใช้เอ่อ genetic เอ ไอ มั้งครับประมาณนี้นะครับ คราวนี้มาดู data survey เมื่อกี้อาจจะดูแล้วมันอาจจะเวอร์ๆนิดนึงนะครับเรามาดู data กับ survey ที่ทำกันทั่วโลกดีกว่านะครับอันนี้เป็นเอ่อ survey ที่มาจากเอ่อเอ่อในส่วนของเอ่อ ไอ บี เอ็ม ก็ทำไว้นะครับก็คือสัมภาษณ์ C C เอ่อ ซี อี โอ สามร้อยท่านนะทั่วโลกนะก็ทุกทวีปเลยนะครับ ก็เป็นบริษัท telecom ที่เหมือนกับ เอ ไอ เอส นี่แหละนะครับก็มีความใหญ่มีความเล็กนะแตกต่างกันนะของ เอ ไอ เอส ก็ประมาณสีฟ้านะครับเอ่อเอ่อแกนสีฟ้าตรงนี้นะก็ประมาณแบบนี้เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าเขาสัมภาษณ์หลายไซส์นะครับ ที่มันน่าสนใจคืออันนี้ครับ เลขทางด้านซ้ายมือเนี่ยกำลังบอกว่ากลุ่ม outperform ฮะสีม่วงด้านบนเนี่ย outperform ก็คือทำได้ดีกว่าชาวบ้านนะครับก็คือมีประมาณสัก สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะเออมันก็แปลกมันเป็นเรื่องของ Pareto นะ ยี่สิบ แปดสิบ นะ non outperform ก็คือประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเห็นได้ว่าเอ่อเอ่อการใช้ digital เอ่อ strategy เนี่ยของสอง สองกลุ่มเนี้ยไม่ต่างกันเยอะ เห็นไหม หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ กับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ไม่ค่อยต่างกันนะครับแต่ลองมาดูด้านขวาครับไอ้พวก outperform เนี่ยนะครับจะใช้ เอ ไอ strategy มากกว่า non outperformer เนี่ย สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมหกสิบสี่ เทียบกับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยต่างกันเกือบ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเลยคิดเอ่ออันนี้เลยกลายเป็นเขาเรียกอะไรเป็น เป็นเป็นเป็น variable ตัวหนึ่งใช่ไหมครับที่น่าจะ impact นะครับของการว่าทำไมนะครับบริษัทพวกนี้ถึง outperform นะ ถ้าเรามาส่องในรายละเอียดนะครับก็จะเห็นว่าเอ่อกราฟกราฟทางซ้ายมือนะครับอันนี้คือจะเห็นว่าในส่วนของ เอ่อที่เป็น ที่เป็นเอ่อขอดูก่อนนะครับ เทียบกับอุตสาหกรรมนะครับเขาแค่จะบอกว่ากราฟด้านซ้ายมือเนี่ยกำลังบอกว่าอุตสาหกรรม ซี เอส พี ก็คืออุตสาหกรรมอย่าง เอ เอส เราเนี่ยนะครับ มีการใช้ เอ ไอ แบบแบบมากกว่าอุตสาหกรรมอื่นๆ โดยเฉลี่ยอยู่แล้วนะครับ ผมคิดว่า Finance อาจจะมากกว่า Telco ผมผมคิดว่านะแต่ต้องผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่าถ้าพูดถึง Telco เนี่ยก็ก็ค่อนข้างที่จะมากนะครับ แต่พอมาส่องด้านขวามือครับ ด้านขวามือเนี่ยก็คือว่าถ้ามาส่องใน telco ด้วยกันเองเลยนะครับ ก็จะเห็นว่าพวกกลุ่ม outperform ก็คือแท่งเขียวกว่าเนี่ยนะแท่งเขียวกว่าเนี่ยก็จะเห็นว่าเขาจะมีการทำพวก evaluating piloting และ implementing เนี่ยคือแซงหน้ากลุ่ม outperformer นะครับกลุ่มกลุ่มไม่ใช่ครับโทษนะกลุ่ม non outperformer ไปแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่าต่างกันถึง ห้าสิบสอง กับ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ก็จะเห็นว่า เอ ไอ เป็นเป็นส่วนสำคัญนะครับในการที่ให้บริษัทต่างๆเนี่ยสามารถที่จะ outperform ได้นะครับ ก็อันนี้ไม่น่าจะเป็นแค่ telco จริงๆอุตสาหกรรมอื่นน่าจะเป็นแบบนี้เหมือนกันนะครับมันก็ไม่แปลกใช่ไหมถ้าเกิดว่า ธุรกิจของเราเนี่ยสามารถที่ทำได้เหมือนหุ่นยนต์ที่ตีปิงปองเมื่อกี้ได้ก็น่าจะดีกว่าถูกไหมฮะ คราวนี้ เอ่อผมเมื่อกี้ผมเอ่อข้ามไปค่อนข้างหลายเรื่องนะครับ ผมขอทวนนะหน้านี้น่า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 จะเป็นหน้าสุดท้ายแล้วนะก็คือว่าก็คือว่า เอ่อถ้าเกิดจะมีงานวิจัยนะครับและพัฒนาสินค้าที่เกี่ยวข้องกับ finance เนี่ยนะครับ ผมคิดว่าเมื่อกี้ผ่านไปสองเรื่องแล้วก็คือหนึ่ง ผมว่าธุรกิจมันเบลอนะคล้ายๆอย่างเงี้ยฮะก็คือว่าทุกวันนี้เราอาจจะใช้สินค้า เอ ไอ เอส โดยที่เราไม่รู้ว่านั่นคือ เอ ไอ เอส จะเป็นไปได้ไหมที่การพัฒนาและวิจัยสินค้าทาง finance เนี่ยเราใช้โดยเราไม่รู้ นะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรากู้เงินโดยเราไม่รู้นี่น่าจะดีเนาะถูกไหมอ่าประมาณนี้นะครับสองเนี่ยเอ่อมุมมองของ FinTech อะครับ เออผมคิดว่าเราน่าจะใส่ความเป็น local เข้าไป สินค้าและบริการของ FinTech มันน่าจะออกมา local มากหน่อย นะครับเออผมเคยเห็นพวกโลกของ DeFi อะไม่รู้อาจารย์กับผู้ผู้ฟังเคยเข้าไปเล่นป่ะ ก็จะเห็นว่าไอเดียแปลกๆต่างๆเนี่ยมันมันมาเยอะมากเลยนะครับ จะทำอย่างไรให้ไอ้ที่มันมีความเป็น local ของบ้านเราที่เราใช้กันเนี่ยนะเรื่องของเอ่อโรงรับจำนำเอ่ยนะครับเอ่อบรรยากาศของมันนะฮะ peer share อะไรอย่างเงี้ยนะครับให้มันให้มัน embed เข้าไปในส่วนของ solution นะผมคิดว่ามันน่าสนใจนะครับและเรื่องสุดท้ายก็คือว่า เวลาโครงการต่างๆที่เกี่ยวข้องกับฟินเทคอะจริง ๆ แล้วเราไม่จำเป็นที่จะต้อง เอ่อเอ่อนึกถึงตัวฟินเทคเองนะครับ บางครั้ง เอ ไอ เนี่ยสามารถถูก adopt ใช้นะครับใน enterprise ต่างๆ ในมุมมองหลาย ๆ เรื่องเลยนะครับ เพราะว่า enterprise ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะมี สี่ fundamental เนี่ยครับที่ที่ เอ่อสี่ foundation เนี่ยครับที่ที่ที่ผมเอามาโชว์ให้ดูนะก็คือว่า ถ้าเราสามารถเอา เอ ไอ ไป embed ในพวกนี้ได้อะจริง ๆ แล้วผมว่าน่าสนใจนะ สมมติว่านี่คือบริษัท fintech จริงๆแล้วนี่ค่อนข้างจะจริงกับทุกบริษัทนะฮะสมมติว่านี่คือบริษัท fintech แน่นอนมันต้องมีเรื่องของการ enhance เรื่องของเอ่อ human experience นะครับเวลาเวลาพูดว่า human หมายถึงว่าไม่ใช่แค่ customer เนาะ ถ้า customer เราก็พูดถึงเรื่องของเอ่อ mobile application พูดถึงเว็บไซต์อะไรพูดถึง touch point เอ่ออาจจะเป็น offline channel นะฮะ เรากำลังหมายถึงผู้ถือหุ้น เรามี เอ ไอ ช่วยผู้ถือหุ้นไหม เรามี เอ ไอ ช่วย employee ไหม อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ส่วนที่สองก็คือ growing importance of platform เนี่ย ความหมายของมันคืออย่างนี้ครับ แม้กระทั่ง FinTech เองเนี่ย ผมคิดว่าเขาคงทำงานคนเดียวไม่ได้ เมื่อกี้ผมเห็นทาง เค บี ที จี เอ่อเอ่อ present เนี่ยผมว่าดูดีเลยนะ ก็มีการอะไรอะ collaborate กับกับ ecosystem คล้ายๆกันนะครับ การทำ FinTech ผมคิดว่าคงมี partner หลาย partner เนาะ จะทำอย่างไรให้ เอ ไอ ไปช่วยคัดกรอง partner ดีๆขึ้น จะทำอย่างไรใน เอ ไอ เอ ไอ จะเรียนรู้ว่าจริงๆแล้วเกิดเกิดอะไรขึ้นข้างนอก เพื่อในการคัดกรอง partner หรือว่ามีการ write off partner เป็นต้นนะครับ ส่วนต่อมาก็คือในส่วนของ intelligent workflow ครับ ก็คือว่าอันนี้เป็นเรื่อง basic มากเลยสำหรับผมนะ ก็คือว่าทุกๆธุรกิจเนี่ยมี business process อยู่ถูกไหมไอ้ business process เนี่ยพอมันมีแล้วเนี่ยเราเคยคิดว่าจะเอา เอ ไอ ไปจับไหมนะครับ เอา เอ ไอ ไปจับในส่วนของที่เรียกว่าเอ่อจะ improve มันอย่างไร จะปรับปรุงยังไง มีเรื่องของ anomaly detection ไหมอะไรพวกนี้นะฮะ และส่วนสุดท้ายซึ่งเป็นส่วนที่ลึกที่สุดนะครับสำหรับผมก็คือว่า เอ ไอ จะมีส่วนไหมในการสร้าง culture of agile innovation นะ อันนี้ผมว่าเป็นหัวข้อที่น่าสนใจนะครับ และเป็นหัวข้อที่ค่อนข้าง generic อาจจะไม่เกี่ยวกับ fintech นะ เป็นหัวข้อที่ทุกๆคนเนี่ย ทุกๆบริษัทเวลามีการเปลี่ยนแปลงจากธุรกิจหนึ่งไปยังธุรกิจสองเนี่ย จะต้องมีการใช้ culture มีก็ต้องมีการทำ change management นะครับในองค์กรเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนั้นได้จริง ๆ และ เอ ไอ ช่วยเรื่องพวกนี้ได้ไหม ยกตัวอย่างเช่น เคยมี research อยู่อันนึงเขาบอกว่าเอา เอ ไอ มา detect เรื่องอะไรครับ เรื่องของการรับส่งอีเมลเนาะ ลองคิดถึงดิครับ ตอนที่เราก่อนเปลี่ยน organization เนี่ยเราส่งอีเมลกันปกติถูกไหมพอเรามีการเปลี่ยน organization ปุ๊บมันมันตัดส่วนใหญ่แล้วตัดสินใจโดยโดยโดยคนถูกไหมโดยหัวหน้างาน ก็เปลี่ยนละจะองค์กรที่เปลี่ยนอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้ไม่รู้ดีไม่ดีเนาะ เอ ไอ มองไปแล้วพบว่าดูการส่งอีเมล pattern ของการส่งอีเมลพบว่าการแบ่งงานหรือ organization อย่างเงี้ยมันไม่ efficiency มากพอนะ จริงๆ แล้วคุณต้องแบ่งอีกแบบนึงต่างหากอ่ะอันนี้ครับก็คือว่าเอา เอ ไอ มาช่วยในส่วนของ culture of agile innovation เป็นต้น และยังมีอีกหลายมุมนะครับ ผมก็เลยอยากจะฝากสุดท้ายไว้แล้วนะครับว่า การที่เราจะ outperform ดีกว่าคนอื่นนะครับ แล้วก็เอ่อเอ่อสามารถที่จะลุกคืบไปในตลาดที่เราไม่เคยเป็นนะฮะความความความ adopt ไอ้ digitalization เนี่ยมันไม่มันไม่พอนะจริงๆแล้วเราควรต้องทำทั้งคู่ก็คือว่า digitalization แล้วก็ artificial intelligence หรือ เอ ไอ นั่นเองนะครับ ก็วันนี้ก็จบแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณท่านอาจารย์อัคราเอ่ออาราคินมากเลยนะครับ ที่ให้โอกาสนำเสนอไอเดียและแนวคิดหรือแม้กระทั่งว่า pain point หรือจุดที่จะมีการพัฒนาร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นโจทย์วิจัยเอง หรือแนวทางในการทำงานร่วมเอง ร่วมกันระหว่างตัวนักวิจัย แล้วก็นักวิจัยกับตัวบริษัท Advanced Info Service วันนี้นะครับอาจารย์